วันนี้ศิลปะที่เราจะมานำเสนอนะคะ ก็คือศิลปะตะวันตกแบบร่วมสมัยค่ะ ศิลปะตะวันตกแบบร่วมสมัยเนี่ยคือการนำแนวคิดของลัทธิศิลปะสมัยเก่า กลับมาใช้ใหม่ เป็นการปรับปรุงลวดลายหรือเรื่องราวบางส่วน ให้มีความทันยุคทันสมัยมากขึ้นค่ะ เช่น การวาดภาพลวดลายที่มีความหรูหรา หรือการวาดภาพทิวทัศน์ค่ะ รูปภาพที่เราได้เลือกมาทำเป็นของที่ระลึกเกี่ยวกับศิลปะตะวันตกนะคะ ก็คือ ภาพวาดของวิวทิวทัศน์นั่นเองค่ะ ซึ่งภาพนี้เนี่ยจะมีการใช้เทคนิคในการใช้สีน้ำมันนั่นเองค่ะ ซึ่งเหตุผลที่เราเลือกในการวาดภาพหรือเพ้นลวดลายลงบนกระเป๋าผ้านะคะ ก็คือ 1 เลยในเรื่องของการลดขยะปริมาณขยะปริมาณพลาสติก และช่วยลดปัญหาในการเกิดขยะถุงพลาสติกมากขึ้นด้วยค่ะ